เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
ตัวอะไรอะโอ้โหโคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ผบ.นย.ลงเยี่ยมทหารนาวิกโยธินตราดบอกกำลังพลดูแลความสัมพันธ์เพื่อนบ้านร่วมพัฒนาเศรษฐกิจ ไฟไหม้กองขยะไพลินนายกอบต.ไม้รูดเร่งแก้ไขปัญหาผลกระทบ ด้านปัญหาไฟป่าตะกางผบ.นย.บอกให้ประชาชนระวังเข้าไปในชายแดนระวังกับดักระเบิด โค้ชเกลี้ยงกุนซือตราด FC ยังไม่พอใจการเล่นบอกให้เล่นชิ่งต้องปรับ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ผบ.นย.ลงเยี่ยมทหารนาวิกโยธินตราดบอกกำลังพลดูแลความสัมพันธ์เพื่อนบ้านร่วมพัฒนาเศรษฐกิจ เวลา 8:30 น.วันที่ 4 มกราคม 2558 พลเรือโทธนการใคร่ครวญผู้บัญชาการนาวิกโยธินผบ.นย.และผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์มาตรวจเยี่ยมกำลังพลที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดซึ่งมีนาวาเอกปรีชารัตนสำเรือง รองผบ.ชกนย.ตราดนำกำลังพลให้การต้อนรับ พลเรือโทธนการกล่าวกับกำลังพลว่าเคยเดินทางมาประจำการที่หน่วยนี้เมื่อ 30 ปีที่ผ่านมา ครั้งนี้เป็นการเดินทางมาครั้งที่ 2 พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมาแสดงให้เห็นว่ามีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งจังหวัดตราดแม้จะเป็นจังหวัดที่เล็ก แต่มีคุณค่าและมีศักยภาพสูง ไม่เช่นนั้นรัฐบาลจะไม่ประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงเหมือนจังหวัดใหญ่ๆ ดังนั้นทหารที่ปฏิบัติการอยู่ที่ตราดไม่ใช่ดูแลเฉพาะเรื่องความมั่นคง แต่จะต้องดูแลในทุกมิติ ทั้งนี้ขอให้กำลังพลในทุกระดับต้องเป็นคนดี ใครมีตำแหน่งใด มีหน้าที่ก็ขอให้ทำเต็มที่และรู้หน้าที่ของตนเอง แล้วงานจะประสบความสำเร็จ ส่วนสิ่งที่จะขอย้ำเตือนก็คือ การปฏิบัติงานพื้นที่ชายแดนมีความเสี่ยงสูง ที่จะเกิดความกระทบกระทั่งกัน และอาจเกิดปัญหาขึ้น ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติกับเขาด้วยไมตรี ซึ่งหากเราไม่ชอบอะไรก็ไม่ควรไปปฏิบัติต่อเขาเช่นกัน จากนั้นพลเรือโทธนการได้กล่าวกับสื่อมวลชน ถึงการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษที่อำเภอคลองใหญ่ว่า ทหารนาวิกโยธิน ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่ การที่รัฐบาลประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษต้องดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นเรื่องของรัฐบาล เราเป็นทหารเรือจะต้องทำตามคำสั่งของรัฐบาลอยู่แล้ว
อาจจะถามเลยถามเลยนะ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจพิเศษนะครับ นโยบายให้ดูแล
เศรษฐกิจพิเศษตอนนี้เหรอครับผมก็ต้องดูแลเรื่องความมั่นคงอย่างเดียว นะครับเพราะเป็นนโยบายของครม.ว่าจะประกาศให้จังหวัดตราดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับซึ่งครม.อย่างเดียวทางหน่วยงานอื่นๆเนี่ยก็อยากจะให้เปิดช่องท่าส่งท่าเส้นอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ทางเมื่อปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยทางสมช.ก็ได้ประชุมก่อนผมจะรับหน้าที่ก็ยังไม่เห็นควรที่จะเปิดเนื่องจากปริมาณการค้าขายในแต่ละวันยังน้อยอยู่นะครับแต่ตั้งไม่ได้ผมจะคุยกับผู้ใหญ่ในจังหวัดตราดนะครับรวมทั้งคนที่รู้จักในจังหวัดตราดก็มีความเห็นเขาบอกว่าโอเคก็ตอนนี้ก็ให้ทำเดินการไปมีอะไรก็ให้จังหวัดตราดประสานกันหน่วยเฉพาะกิจในวิทยาจังหวัดตราดเนี่ยนะครับเป็นกรณีไปนะครับซึ่งหน่วยเฉพาะกิจในวิทยาจังหวัดตราดเนี่ย สมมติจะเอาของขึ้นไปขายหรือเอาไปก่อสร้างที่ขึ้นไปก็ให้มาดูว่ามีอะไรไปบ้างนะแจ้งยอดมา ให้มีอะไรมั่งนะปูนกี่ตัน เหล็กกี่เส้นอะไรนะแล้วหน่วยเฉพาะกิจในวิทยาตราดเขาก็จะไปตรวจสอบถ้าเอาตามนั้นก็จบนะครับส่วนการจะเปิดเป็นกิจที่เป็นช่องถาวรเป็นส่วนการเปิดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดตราดนั้นเป็นเรื่องนโยบายของทางรัฐบาลนะซึ่งถ้ารัฐบาลสั่งยังไง รัฐบาลสั่งยังไงผมว่าผมในฐานะหน่วยปฏิบัติของกองทัพเรือนะผมทำตามนโยบายรัฐบาลอยู่เต็มที่หรอกครับให้การสนับสนุนอยู่เต็มที่ โดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจนวิทินจังหวัดตราดหรือกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดดีการบังคับบัญชาของผมนั้นตรงไปตรงมาครับ ตรงไปตรงมาไม่ต้องกังวลแต่การตรงไปตรงมาในที่นี้เราก็อยู่บนพื้นฐานของการที่จะคุยกันได้นะครับอะไรที่มันพอที่จะทำให้และไม่เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงต่อประเทศชาติผมพร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลือนะครับขอยืนยันกับทางสื่อมวลชนได้เลย
ไฟยังไหม้กองขยะไพลินและปะทุอีก ด้านอบต.ไม้รูดนำรถฉีดน้ำดับเร่งแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้าน ปัญหาไฟไหม้กองขยะที่บ่อขยะไพลิน ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด เกิดต่อเนื่องผลกระทบต่อชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง และชาวบ้านที่ต้องอาศัยกองขยะในการเก็บขายขยะ รวมถึงวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ช่วยกันแก้ไขปัญหา เนื่องจากที่ผ่านมามีไฟไหม้กองขยะนี้มาแล้ว 3 ครั้ง จากปัญหาดังกล่าว นายคำพันธ์บุญมาก อายุ 61 ปี ซึ่งพักอาศัยอยู่ใกล้กับบ่อขยะนานกว่า 10 ปีกล่าวว่า อาศัยเก็บขยะจากกองขยะเพื่อดำรงชีวิต ซึ่งการไหม้ของบ่อขยะแห่งนี้ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน โดยเฉพาะที่ช่วงไฟลุกใหม่ๆจะมีควันจำนวนมาก ทำให้ต้องใช้ผ้าปิดจมูก ซึ่งที่ผ่านมาไฟไหม้กองขยะมาแล้วถึง 3 ครั้ง เมื่อช่วงเช้ายังคงมีไฟติดขึ้นมาอีก ซึ่งทางอบต.ไม้รูดได้นำรถฉีดน้ำมาดับแล้ว จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาให้ด้วย
พูดแบบไหนล่ะความเดือดร้อน
อืม
ชาวบ้านเดือดร้อน
อืม
ไฟมันไหม้
อืม
มัน กินมันกินไม่ดีมันกินมัน
กลิ่นมันเหม็นนะ
เหม็นกินมันเหม็น
อืม แล้วไฟไหม้นานไหมแต่เมื่อวาน
30 นาทีดับแล้ว
แล้วนะ
มันเริ่มไหม้ใหม่ๆ
อืม
ไหม้มาเนี่ยมัน2-3 ครั้งแล้ว
อืมสองครั้งแล้วนะ
ครั้งที่สองหรือครั้งหนักๆเลยที่สอง
อืมแล้วเดือดร้อนยังไงมา
เดือดร้อนชาวบ้านเขาเดือดร้อนมันเหม็น
เหม็นนะ
โอ้อยู่ยากควันโอ้
ด้านนางบัวผันปันตะยะโสอายุ 62 ปี บ้านคลองตะเคียน ตำบลไม้รูด ที่ยึดอาชีพการเก็บขยะและของเหลือใช้อื่นๆ เอามาขายบางครั้งบอกว่าเก็บขยะมานานกว่า 10 ปีได้วันละ 100-200 กว่าบาท โดยมีพ่อค้ามารับซื้อ ซึ่งมีรายได้เพียงพอเลี้ยงหลาน 2 คน ในขณะที่แต่ละวันมีคนเก็บขยะประมาณ 5-6 ครอบครัว
มัน10 กว่าปีแล้วจ้ะ
อืมเก็บรายได้ดีไหม
มันก็พอได้กินไปวันๆนึงแหละ
อืมที่ว่าได้วันละเท่าไหร่ฮะ
มันไม่แน่ไม่นอนบางทีก็100 กว่าบาทมั่ง200มั่งมันแล้วแต่ได้อ่ะ4-5 ครอบครัวจ้ะ
อ๋อสี่ห้าครอบครัวนะ
จ้ะ
ที่มาเก็บขยะนะ
จ้ะ
โอ้หารายได้เสริมนะ
จ้ะ
อืม
ก็แก่แล้วเราจะไปหาอะไรได้แล้วก็แค่อย่างนี้แหละ
อืม โอเค
นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกอบต.ไม้รูดกล่าวว่าเมื่อวานนี้ได้ระดมฉีดน้ำรถดับเพลิง4คันจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอคลองใหญ่จนสามารถควบคุมเพลิงได้ซึ่งเมื่อเช้านี้ไฟได้คุขึ้นมาอีกถึง2จุดทางอบต.จึงได้ส่งรถน้ำและเจ้าหน้าที่มาดับไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังโดยที่อยู่ในพื้นที่รอบๆบ่อขยะเป็นหูเป็นตาดูแลหากพบว่ามีไฟติดหรือลุกขึ้นอีกให้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบทันทีรวมทั้งพนักงานที่นำขยะมาทิ้งก็ช่วยสอดส่องให้ด้วย
ก็การแก้ไขเบื้องต้นเมื่อวานนี้เราระดมรถดับเพลิง4 คัน ก็สามารถคุมเพลิงได้แล้ว และเมื่อเช้านี้ก็มีไฟลุกขึ้นมาอีก2 จุด ก็ทางอบต.ไม่รูดได้ดำเนินการ ควบคุมอยู่แล้ว ตอนนี้ก็คิดว่าก็เฝ้าระวังอยู่ คิดว่าไม่น่ามีปัญหา เรื่องเพลิงไหม้ตอนนี้เราใช้ ชาวบ้านแถวนั้นเฝ้าระวังอยู่นะแล้วก็พนักงาน ที่ไปทิ้งขยะในแต่ละในช่วงวันในของ4 อบต.เนี่ยก็จะช่วยกันดูนะถ้ามีเหตุอะไรแจ้งทันที และรถดับเพลิงทั้ง4 แห่งเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ
ปัญหาไฟป่าตะกางผบ.นย.บอกว่าให้ประชาชนระวังเข้าไปในเขตชายแดนรวมถึงระวังกับระเบิด พลเรือโทธนการใคร่ครวญผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเปิดเผยว่าจากการที่เกิดไฟไหม้ป่าที่ตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศกัมพูชานั้นในเรื่องไฟป่ายังไม่ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ในระดับล่างซึ่งระหว่างที่มีการดับเพลิงมีการพบระเบิดจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องต้องขอแจ้งให้กับประชาชนในพื้นที่ว่าบริเวณชายแดนเขาบรรทัดในพื้นที่อำเภอเมืองตราดยังคงมีระเบิดอยู่จำนวนมากซึ่งยังไม่มีการเก็บกู้ดังนั้นหากเข้าไปอาจได้รับอันตรายจากกับระเบิดได้ซึ่งไม่รู้ว่ามีจุดใดบ้าง
ทุ่นระเบิดของเราก็ทำการกู้อยู่ตลอดเวลานะครับส่วนไฟป่าจะมีไฟป่าที่คุณถามก็ในแค่ไฟป่าใช่ไหมครับ
ที่ตะกลางเนี่ย
มันมีระเบิดผมยังไม่ได้รายงานเรื่องนี้แต่ถึงแต่เรื่องระเบิดนั้น เขตที่มีระเบิดที่เรายังไม่ได้ทำการกู้ให้ปลอดภัยนั้นเราก็จะไม่อนุญาตให้คนเข้าไปนะครับเราจะไม่อนุญาตให้คนเข้าไปเด็ดขาด นะครับถ้าเข้าไปโดยที่ผมกำลังทางถ้าเข้าไปทางที่ทางทหารไม่ได้เห็นชอบให้เข้าไปคือลักลอบเข้าไปแอบไปทำพืชไร่หรือเข้าไปถ้าโดยข้อเท็จจริงแล้วโดยหลักการแล้วเขตที่ยังไม่กู้ระเบิดให้เคลียร์ชัดเจนหรือเคลียร์นั้นน่ะทหารจะไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปทำไปเข้าไปเด็ดขาดนะครับนอกจากการลักลอบเข้าไปซึ่งตรงนี้ก็ต้องเห็นใจทหารนะครับว่าจะทำไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับแล้วการวางระเบิดมันไม่ได้วางกันวันสองวันนะครับเขาวางกันสะสมมาเป็นท่านก็รู้อยู่นะเป็น10 ปีแล้วการกู้มันไม่ใช่กู้ได้ง่ายๆนะครับ การกู้ระเบิดนะครับผมได้เห็นด้วยตาของผมเองแล้วมีผู้บัญชาการระดับสูงได้เห็นแล้วว่าการกู้ต้อง รอบคอบ ต้องรอบคอบพอสมควรไม่เช่นนั้นก็ยังจะเกิดปัญหาอย่างปีที่แล้วซึ่งกำลังพลของผมซึ่งเป็นกำลังพลมือดีของผมด้วย นี่คือมือดีนะครับยังประสบอุบัติเหตุเองเลย นะครับถึงขนาดพิการเป็น ทุพพลภาพอยู่ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่สัตหีบนะครับ สั่งการไว้แล้วครับเราก็ต้องร่วมกับทางจังหวัดนะครับร่วมทางจังหวัดและทางกองทัพเรือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากระดมสรรพกำลังจากรถน้ำจากถ้าในพื้นที่จันทบุรีไม่พออาจจะต้องขอจากสัตหีบซึ่งเป็นหน่วยปกติของพวกผมนะครับมาดูแลอยู่แล้วก็ขอเขาจะตั้งศูนย์บรรเทาภัยพิบัตินะผมทราบนะครับแต่ก็ต้องการขอรับการสนับสนุนเรื่องน้ำเนิมก็ต้องขอให้เป็นระบบ นะครับถ้าไม่เป็นระบบเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า พวกใครพวกมันช่วยเฉพาะหมู่บ้านนี้ใช่ไหมช่วยเฉพาะหมู่บ้านนี้หมู่บ้านที่ไม่มีความสนิทอะไรมันไม่ได้นะครับทุกอย่างมันคือผมบอกเลยครับทุกอย่างในการทำงานไม่ว่าจะเป็นระบบราชการหรือระบบภาคเอกชนครับ ตรงไปตรงมา จบนะครับตรงไปตรงมาจบ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วันอนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
โค้ชเกลี้ยง นราศักดิ์ บุญเกลี้ยง กุนซือตราด FC ยังไม่พอใจการเล่นบอล บอกให้เล่นชิ่งต้องปรับ การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างทีมตราด FC เจ้าบ้านกับทีมนอร์ทกรุงเทพ FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นราศักดิ์ บุญเกลี้ยง หัวหน้าโค้ชผู้ฝึกสอนต้องการทดสอบทีมในการเล่น ซึ่งใช้นักเตะตัวหลักและตัวสำรอง การเล่นในครั้งนี้เล่น 3 ควอเตอร์ โดยควอเตอร์แรกตราด FC เล่นได้ดีกว่า และชนะไป 1-0 อย่างไรก็ตามในการเล่นควอเตอร์ที่ 2 นักเตะนอร์ทกรุงเทพ FC เล่นได้ดีและสามารถสร้างเกมบุกใส่ตราด FC ได้หลายครั้ง ทำให้ชัยพรอุตตมรัตน์ต้องออกกำลังเซฟไว้ถึง 2 ครั้ง แต่ก็เสมอกันไป 0-0 ขณะที่ควอเตอร์ที่ 3 นาราศักดิ์ส่งตัวผู้เล่นอีกทีมลงไปเพื่อเติมเกมรุก และสามารถทำเกมบุกได้ดี แต่ถูกนักเตะวัยรุ่นนอร์ทกรุงเทพ FC ใช้ความเร็วและความสดบุกขยี้ทีมตราด FC ได้อย่างสนุก แต่ในที่สุดเสมอกันไป 0-0 ซึ่งเมื่อจบ 3 ควอเตอร์ ตราด FC ชนะไป 1-0 แต่ก็ยังคงไม่เข้าตากองเชียร์นัก จบเกมนาราศักดิ์ได้ตำหนิลูกทีมที่เล่นไม่เป็นไปตามแผน และเล่นบอลหลายจังหวะไม่เหมือนที่ได้ซ้อมไว้จึงขอให้มีการแก้ไข
โค้ชบอกตามที่โค้ชบอก นะแต่ละคนเนี่ยเทคนิคฟุตบอลดีทั้งนั้นแหละ นะแต่ไม่ใช้เทคนิคที่ฉลาด นะครับ เทคนิคที่ฉลาดไม่ใช้ นะน่าตำหนิมากผมตำหนิเลยนะวันนี้คุณไม่ยอมให้ฟุตบอลกัน นะครับแม้แต่คนที่ผมคิดว่า มันน่าจะเป็นคนให้บอลง่าย กลับไม่ให้ นะกลับไม่ให้ นะครับ นะต้องแก้ไขต้องแก้ไข นะแก้ไขเราเล่นจันทบุรี เราก็เห็นแล้วเรามาเล่นกับนอร์ทกรุงเทพ เราก็เห็นแล้ว
ขณะเดียวกันยังบอกว่าวันนี้ยังต้องปรับทีมให้เล่นบอลตามแผนการเล่น ซึ่งทีมตราด FC สามารถทำได้แต่ต้องเข้าใจในเรื่องของการเล่นให้เป็นระบบ
เราคิดว่าเด็กชุดนี้สามารถทำอย่างที่อาจารย์ได้บอก
ก็ซ้อมทำได้ซ้อมทำได้แต่เวลาแข่งขันจริงผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นทุกคนได้บอลทุกคนเลี้ยงหมดพอเลี้ยงไปเสียปุ๊บก็เป็นภาระของเพื่อนที่จะต้องวิ่งไล่มาและพอคนอีกคนได้บอล ก็เลี้ยงเหมือนกันทุกคนเลี้ยงฟุตบอลหมดระบบฟุตบอลการเคลื่อนที่ของฟุตบอล passing support หายหมดคือเราก็ต้องทำกันต่อไป ก็ต้องทำมันต่อไปก็ต้องพยายามที่จะสร้างให้ได้ในระบบที่เป็นฟุตบอลสมัยใหม่ นะที่เป็นฟุตบอลสมัยใหม่ก็จะพยายามที่จะทำ
สำหรับเป้าหมายนั้นขอให้เล่นให้ดีที่สุดและขอให้กองเชียร์มีความสุข รวมถึงขอให้เข้าใจการทำงานของนักเตะทุกคน
บางทีมนี้
คือเป้าหมายผมไม่มีผมต้องการว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะมาถามผมว่าเลขตัวเดียวไหมหนีตกชั้นไหมผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดกับนักฟุตบอลที่เรามีในขณะนี้
คิดว่าตอนนี้เราต้องเสริมต้องเพิ่มต้องตัดอะไรออกอีกไหมครับ
ก็เพิ่มอย่างเดียวคือทำยังไงให้เขา เอาจากที่ซ้อมไปสู่สนามแข่งขันจริง คือตอนนี้เราซ้อมอย่างหนึ่งแต่พออุ่นเครื่องแล้วกลายไปอีกอย่างหนึ่ง
อือฮึ
คือ
อาจารย์คิดว่า จะบอกกับกองเชียร์ชาวตราด FC ยังไงกับการคาดหวังของชาวตราด
ผมเข้าใจแฟนคลับผมเข้าใจกองเชียร์ทุกคนมีคาดหวังกันทั้งนั้นแหละนะ ทีมใหญ่ก็อยากคาดหวังว่าจะต้องขึ้นชั้นให้ได้ ทีมเล็ก ก็จะบอกว่า จะต้องหนีตกชั้นหรือจะต้องเลขตัวเดียว แต่ ผมก็จะบอกว่าผมทำเต็มที่เต็มความสามารถและจะทำให้ดีสุดผมโค้ชทุกคนอยากให้ที่มาอยู่ตราดก็อยากให้แฟนคลับตราด มีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลผมก็เช่นกัน ผมก็พยายามอยากจะทำให้ แฟนคลับ ชาวตราดเนี่ยมีความสุขกับการเข้ามาเชียร์ฟุตบอลคือมาแล้วชนะมาแล้วเล่นดี
ครับ
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ปัจจัยมันเยอะแยะไปหมดแต่ก็พยายามจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
โอเคนะ
กรมประมงจัดพิธีปล่อยพันธุ์หอยลาย กุ้งทะเลลงสู่ท้องทะเลตราด เพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำคืนความสุขให้ชาวประมง นายจุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยนายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ร่วมกันเปิดพิธีปล่อยพันธุ์หอยลาย และกุ้งกุลาดำลงสู่ทะเล ที่บ้านแหลมเทียนหมู่1 ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองตราดโดยโครงการปล่อยพันธุ์หอยลาย เพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในบริเวณทะเลจังหวัดตราด โดยมีประชาชนเยาวชนในพื้นที่ตำบลอ่าวใหญ่จำนวนหนึ่งเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายชยันการสมเนตรประมงจังหวัดตราดกล่าวว่า หอยลายนับเป็นสัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ โดยในอดีตทรัพยากรหอยลายในจังหวัดตราดมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ขณะนี้ลดปริมาณลงไปมาก จากการทำประมงที่ขาดความรับผิดชอบ จึงอยาก ให้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้สนับสนุนการปล่อยพันธุ์หอยลายมาแล้ว 2 ครั้งรวม 2.2 ล้านตัว ส่งผลให้หอยลายในพื้นที่ จังหวัดตราดและบริเวณช่องช้างอ่าวตราด ตลอดจนแนวชายฝั่งมีหอยลายหนาแน่น และเป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของหอยลายชดเชย ที่ถูกจับจะตายตามธรรมชาติ ทางกรมประมงโดยสำนักงานประมงจังหวัดตราด จึงได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์หอยลายลงสู่ทะเลตราดอีกครั้ง แรงงานสัญชาติกัมพูชาในจังหวัดตราดผ่านการตรวจสัญชาติแล้วเกือบ 2,000 คน แจ้งขยายการตรวจสัญชาติถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ นางรัชนาพร วัชโรไทย จัดหางานจังหวัดตราดเปิดเผยว่า ตามที่ประเทศกัมพูชาได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสัญ ชาติแรงงานต่างด้าวมาตรวจสัญชาติให้แก่แรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาในจังหวัดตราดณบริเวณศาลาทับทิมสยามศาลากลางจังหวัดตราดตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงสิ้นเดือนมกราคมซึ่งทางกรมจัดหางานจังหวัดตราดได้แจ้งขยายระยะเวลาออกไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้โดยนายจ้างจะยื่นบัญชีรายชื่อพร้อมเอกสารหลักฐานเพื่อเข้ารับการตรวจสัญชาติ ซึ่งจากการดำเนินการมาทั้งหมด มีการตรวจสัญชาติให้แก่แรงงานต่างด้าวมียอดรวมแล้วเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา 1,984 คนมีผู้ติดตาม 35 คน เปิดงานสุดยอดโอท็อปสีสันตะวันออกและของดีสีภาคครั้งที่ 7 อย่างเป็นทางการ นายณรงค์ ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงานสุดยอดโอท็อปสีสันตะวันออกและของดีสีภาคครั้งที่ 7 ประจำปี 2558 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดร่วมกับเครือข่ายผู้ผลิตสินค้าโอท็อปจากจังหวัดต่างๆและหอการค้าจังหวัดร่วมกันจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ที่บริเวณลานกีฬาและนันทนาการเทศบาลเมืองตราด การจัดงานดังกล่าวเป็นการสร้างรายได้ขยายโอกาสและประชาสัมพันธ์ด้านการตลาดให้กว้างขวางแก่กลุ่มอาชีพในระดับชุมชนประกอบกับช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวจึงเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ผลิตผู้ประกอบการจะได้นำผลผลิตภัณฑ์และเผยแพร่สู่สาธารณชนเพื่อขยายผลไปสู่ระดับภาคและระดับประเทศต่อไป
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร